ถามเรื่อง
ดราม่าค่ะ
ดราม่า
ช่วยน้ำท่วม
เรื่องช่วยน้ำท่วมที่มีคนมาแซะใน
อ๋อ อ๋อโอเค
คนมาแซะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะแปลว่าอะไรจ๊ะ
มีคนมาคอมเมนต์แซ
คอมเมนต์
อ๋
ะ
พอจะ
อจ้ะ
ใส่เจอบ้างไหมคะคอมเมนต์นี้
แม่ได้เห็นไหมคะ
คือคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรแต่ว่ามันเหมือนคอมเมนต์มันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรา รู้ตัวช้าไปหน่อยก็ไม่อยู่แล้ว
แต่พี่บุ๋มก็เลย
<laughs> แต่คิดว่าน่าจะมีอะไรแหละน่าเพราะ
บุ๋มออกโรงปกป้องสุดสุดตัวเลยพี่บุ๋มตอนนี้
ค่ะค่ะ
พอจะทราบไหมคะเรื่องเนี้ยว่าแบบอยู่ดีก็มีคนมาแซะเราในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ย
ค่ะ เออเอาจริงๆนะคือเห็นจากข่าวก่อน แล้วก็เอ๊ะเข้าไปดูว่าเอ๊ะรูปนี้มันมีอะไรแต่รู้สึกว่าคอมเมนต์น่าจะไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ทันได้อ่าน ค่ะ
พอ รู้สึกไงบ้างอะคะชมพอเห็นแบบเนี้ยพอเห็นแบบเนี้ย พอเห็นคน
อ๋อ
เหมือนคนมาจับตามองเราว่าเราช่วย
คิดแบบเนี้ย
ค่ะ
ไหมเราอะไรยังไงแบบว่าเรา action ไหมอะไรเงี้ยค่ะแม่ชม
อื ม เหรอเขาจับผิดเราเหรอคะ ในคอมเมนต์เป็นแบบจับผิดอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือแบบชาวเชียงราย
เออ
เชียงรายแบบอดอยู่ไม่ต้องมาแบบแต่งตัว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ แต่งตัว
ประมาณนั้น
<laughs> อ๋อค่ะ
ก็แบบแซะนิดนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรคือมันไม่ได้อ่านด้วยแหละแล้วก็ จริงๆ มันก็โดนแซะได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะคนเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีอะไรจะพูดเลยอะ
มัน บั่นทอน
No comment
<chuckles> มันบั่นทอนจิตใจไหมว่าเอ้ยเราตั้งใจที่จะช่วยจริงๆแล้วแบบยังมีคนจำพวกนี้
อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้บั่นทอน ไม่ได้บั่นทอน
พี่
แล้วก็คิดว่าช่วยก็ส่วนช่วยก็ไม่ได้ ไม่รู้จะไม่มีอะไรจะพูด
มัน <chuckles>
<laughs> No comment
เออไม่ออกหน้าอะไร
คือเอาจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่ได้ออกนะคือไม่ได้บอกพี่บุ๋มว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ขอไม่ประสงค์ออกนามอันนี้คือไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแค่ ไม่ได้พูดอะไร
เออ
ก็คือแค่แบบ เหมือนตอนแรกก็ทักแกไปว่า มีอะไรขาดเหลือไหมอะไรเงี้ยคือเราก็แบบ เอาเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่พี่บุ๋มแล้วยังมีอีกหลายๆท่านอะไรเงี้ยที่เป็นวงการเป็นพี่ๆในวงการบันเทิงหรือว่า จริงๆยังมีคนธรรมดาที่เป็นคนท้องที่ท้องถิ่นที่เขาเหมือนช่วยแบบใน community ของเขาเลยคือมันมีเยอะมากที่เราแบบว่า เราไม่ได้เห็นเขาอ่ะ ก็ทักแกไปแล้วก็บอกว่าเผื่อว่าเรามีอะไรได้บ้างก็พอคุยกันก็คิดว่าเอาจริงๆนะเรื่องของสตังค์น่าจะเหมาะ
ที่สุด
ที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละวันที่ออกไปมันมีค่าใช้จ่าย ทั้งในเรื่องของน้ำมันรถน้ำมันเรือหรือว่าแม้แต่เรืออะไรเงี้ยก็ที่แบบใช้กันพังกันไปเป็นลำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเท่าที่เราทำได้ก็คงเป็นตรงนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าจะพูด ถ้าบอกว่าเป็นของเป็นข้าวของหรือเป็นอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็คือ ทางมูลนิธิก็รู้อยู่แล้วว่าของแบบนี้ต้อง supply จากที่ไหนอะไรเงี้ยคือเขารู้มากกว่าเราอ่ะเพราะว่าเขาทำเป็นแบบ
ทำมานาน
เขาทำมาตลาดใช่ทำมาตลอดอะไรเงี้ยคือเราก็เลยแบบ ถ้างั้นก็เป็นสตังค์น่าจะแบบว่าเหมาะที่สุดเพื่อให้เขาแบบ ไปต่ออะไรเงี้ย
นอกจากตรงของพี่บุ๋มแล้วพี่ชม
ช่วยตรงไหนบ้าง
มีช่วยตรงไหนอีกบ้าง
ก็มีอะค่ะแต่ว่าก็จะเป็นอย่างที่บอกคือว่า จริงๆชมว่าทุกที่อะได้หมดนะคะคือชมมองว่า ใครสะดวกแบบไหนสะดวกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเห็น QR ที่ไหนอยากจะสแกนก็สแกนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเราอยากช่วยก็ช่วยได้หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บางทีก็จะมีเป็นเคสที่แบบว่า เหมือนมันมาจากท้องที่จริงๆแล้วเหมือนอย่างที่ชมบอกว่าบางที่เขาอยู่ลึกแล้วเขาอยู่ไกลมากๆแล้วเหมือนเรา เขาไม่มีเสียง เสียงเขาไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสแบบว่ามาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยชมก็จะอยากทำ feel คล้ายๆเวลาเราไปทำแบบวัดป่า
อาเข้าใจได้เข้าใจครับ
ทำกฐินวัดป่าแบบ feel อะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่วัดใหญ่แบบอะไรเงี้ยคือมันจะมีท้องที่ แบบอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบ เขาก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าจริงๆก็ชมเชื่อว่าทุกคน มีจิตที่เป็นกุศล นึกออกไหมคะ มีความตั้งใจที่ดีอะไรเงี้ยคือชมว่าได้หมดทำที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
ได้หมด
พี่บุ๋มก็บอกว่าแม่ชมก็เป็นห่วงด้วยไม่อยากให้ลง
ค่ะ
ไม่
น้ำ
ไม่ให้แม่ลุยไม่ให้แม่อะไรเงี้ยให้
ลงน้ำ
save ร่างกาย
คือยังไงครับพี่ชม
ใช่ไหมไปห้ามพี่บุ๋มไม่ให้ลงน้ำ
คือจริงๆอะไม่ได้เอาจริงๆเลยนะ conversation จริงๆคือ ไม่ได้บอกว่า
อย่าลงน้ำนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือไม่ได้บอกว่าไม่ประสงค์ออกนามแต่บอกว่าผู้บริจาคประสงค์ให้ประธานมูลนิธิเนี่ย
เออ อ๋อ
นั่งเฉยๆแล้วก็ ไม่ต้องลงน้ำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นับถือความลุย
ก็ นับถือแต่ไม่สนับสนุน นับถือแต่ไม่สนับสนุน
เพราะว่าก็ยังแบบตั้ง
ให้ดูแลตัวเอง
ใช
ท้องอยู่ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
่
เนาะ
ใช่เพราะว่าแกก็เป็นระดับ management ได้แล้วนึกออกไหมคะก็ สั่งการเป็นตัวแม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่น่าจะทนไม่ได้
อ่ะไม่ชมแต่อย่างจำนวนตัวเลขล้านหนึ่งคนก็แบบว้าวซ่าสมมงแม่
อ๋อไม่ได้คิดว่าสมมงไม่สมมงแม่อะไรแต่ว่าเราก็คือประเมิน จากสถานการณ์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ประเมินว่าน่าจะต้องอย่างน่าจะต้องการสิ่งนี้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างแกก็บอกว่าเรือแกพังไปลำนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประเมินเอาเนาะว่าน่าจะประมาณนี้นี่เราอยากจะช่วยในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนก็ขอบคุณรู้สึกชื่นชมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบ
ค่ะจริงๆไม่ต้องไปคือ เราส่วนเล็กน้อยมากค่ะจริงๆอย่างที่ชมบอกว่ามันมีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยในจุดที่มันแบบห่างไกลมากๆแล้วเขาแบบว่าช่วยเหลือคนตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยแรงกายด้วยแบบทรัพยากรทั้งหมดที่เขามีซึ่งแบบว่ามันไม่ใช่ว่าต้องมาชื่นชมเฉพาะคนที่แบบว่าให้สตังค์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็น culture ที่ว่าเอ้ย คนที่อยู่ตรงนี้ ออกมาแล้วก็ ให้แล้วก็ต้องไปกดดันคนอื่นว่าจะต้องให้ไม่ให้คือทุกคนมีบริบทชีวิตที่แตกต่างกันนะแล้วก็มี ชมเชื่อว่าทุกคนมันมีความรู้สึกร่วมกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะแสดงออกไม่ได้แสดงออกมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากจะให้ใช้ตรงเนี้ยแบบไปเอ้ยต้องไปแบบไปกดดันหรือว่าไปอะไรใครว่าเอ้ยทำไมเธอแบบอยู่เฉยๆหรือว่าแบบอะไรเงี้ย
ใครอยากช่วยก็ช่วยตาม
ค่ะ อยากช่วยก็อยากช่วยก็ช่วยใช่ใช่
ตามกำลัง
ค่ะ
แม่ชมอยากจะส่งกำลังใจยังไงให้แบบทั้งแบบคนเบื้องหลังทั้งผู้ประสบ
ทั้งคน ทั้ง
ค่ะ
ภัยด้วยไหมคะ
อาสาสมัครทั้งคนที่ประสบภัย
ค่ะ ก็ คือจริงๆอะพูดยากคือไม่ค่อยกล้าพูดว่าเป็นกำลังใจเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอะไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแล้วเขาอาจจะคิดว่าเราอะไม่เข้าใจหรอกไม่รู้สึกหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอาจจะไม่ได้เข้าใจ 100% ว่ามันเจ็บปวดสูญเสียแบบอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ว่าเรามีความรู้สึกร่วมนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นแล้วมันก็มีดาวนิดนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นกำลังใจ <laughs> นะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ อยากขอชื่นชมคนที่อยู่ด่านข้างหน้าทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าเรียกว่าให้หมด ทรัพยากรที่ตัวเองมีทั้งแรงกายแรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เท่าที่ทราบมาเท่าที่มีคนแบบแชร์ให้ฟังอะไรเงี้ยบางพื้นที่ก็หนักมากมีบางครัวเรือนก็เสียชีวิตแบบอะไรเงี้ยมันก็ ค่ะเป็นกำลังใจให้
เห็นบอกว่าครอบครัวคุณน็อตก็บริจาคหลอดไฟด้วยใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันไม่ใช่ มี ก็น่าจะมีก็ชมว่า สถานการณ์แบบเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นเรื่องปกติที่เวลามันจะมีติดต่อมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ค่ะแต่ว่าส่งไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยชมไม่แน่ใจ
เห็นฟังคุณแม่บอกว่าเปิดให้แบบว่าคนเอารถมาขนได้เลยค่ะพี่ชมพอจะรู้ไหมคะ
<laughs> อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ